องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำวินิจฉัยคดีทุจริตจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานครมูลค่า หกจุดหก พันล้านบาทตามที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องผู้เกี่ยวข้องเป็นจำเลยในคดีรวม หก รายโดยตัดสินจำคุกนายประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจำเลยที่สองเป็นเวลา สิบสอง ปีและพลตำรวจตรีอธิลักษณ์ตันชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทม.จำเลยที่สี่เป็นเวลา สิบ ปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดตามพรบว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือหัวประมูลพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎระเบียบการจัดซื้อเพื่อเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชนเป็นเหตุทำให้รัฐเกิดความเสียหายส่วนจำเลยที่ หนึ่ง สาม ห้า และ หก ได้แก่นายโภคินพลกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ บริษัทสไตเออร์เดมเลอร์พุสเปเชียลฟาชอยส์จำกัดศาลได้ยกฟ้องและนายอภิรักษ์โกศโยธินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครศาลได้พิจารณายกฟ้องเนื่องจากไม่มีพฤติการอันเชื่อได้ว่ากระทำผิดตามข้อกล่าวหา
ก็ขอขอบคุณศาลนะครับที่ท่านกรุณาให้ความยุติธรรม เพราะผมเองก็ต่อสู้มาตลอดว่าผมนั้นทำไปโดยสุจริตและก็บริสุทธิ์ทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็เห็นว่าถ้า สังคมนั้นอยู่ได้ด้วยการที่มีความยุติธรรมอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีก็ขอให้ทุกฝ่ายยึดในหลักนิติธรรมในความถูกต้อง และที่สำคัญก็คือคนเราน่าจะพร้อมที่จะให้อภัยต่อกันครับ